คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขา เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขา ทั้งพระองค์ยังทรงจัดเตรียมหนทางแห่งความรอดให้แก่เขาเพื่อช่วยขอให้พ้นจากอำนาจแห่งความบาป พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายขอบคุณพระองค์สำหรับคำสั่งสอนและคำว่ากล่าวตักเตือนที่ได้นำให้ข้าพระองค์หลายได้เข้าถึงน้ำพระทัยของพระองค์ผ่านในแต่ละสถานการณ์ของการดำเนินชีวิต ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวาระต่างๆซึ่งข้าพระองค์หลายจำต้องเผชิญเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับสิ่งใดก็ขอให้ปากและใจของข้าพระองค์หลายได้ขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอตามพระดำรัสตรัสสั่งของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายรับรู้ได้ว่าอำนาจของความบาปนั้นเกินกำลังที่จะต้านทานได้ด้วยตนเอง ยามใดที่มีใจดื้อรั้นดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ ยามนั้นก็มีเหตุให้ต้องล้มลงในความบาป มีใจคิดกบฏต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้า จนกระทั่งได้ยกอวัยวะไปใช้ในการธรรม ทำบาปซ้อนบาปไม่เว้นในแต่ละวันต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพระองค์หลายจึงขอถ่อมใจลงด้วยใจที่สำนึกผิด ขอสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์หลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงมาเหนือทุกๆครัวเรือนบนผืนแผ่นดินที่ข้าพระองค์หลายได้อาศัยอยู่ และขอทรงนำให้คริสเตียนในแต่ละชุมชนมีใจกล้าในการประกาศเป็นพยาน โดยไม่มีความกลัวในสิ่งใดๆ ข้าแต่พระเจ้าขอให้ทุกๆคนตระหนักในการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ดำเนินชีวิตที่สะท้อนพระลักษณะของพระเยซูทุกๆวัน และต่างคนต่างก็กล้าที่จะตอบสนองต่อความคิดของพระเจ้า โดยใช้ฤทธิเดชที่ได้รับพระราชทานมานั้นเข้าส่วนในงานพันธกิจการคืนดีของพระเยซูเพื่อนำการปลดปล่อยพี่น้องในชนชาติให้มีเสรีภาพเป็นไทยฝ่ายวิญญาณออกจากอำนาจมืดเข้ามาสู่อำนาจแห่งความสว่างด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน